สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูแนตตี้วิชาคณิตศาสตร์ป .5 นะ วันนี้ครูมีใบกิจกรรมมาให้พวกเราทั้งหมด 5 ใบนะคะ ครูจะมาอธิบายและนำเสนอสถานการณ์ปัญหาให้พวกเราดู และถ้าหากพวกเรามีข้อสงสัยเพิ่มเติมให้ทักมาถามครูเป็นการส่วนตัวได้เลยนะ ก่อนอื่นในการทำใบกิจกรรมเราอย่าลืมเขียนชื่อลงไปในใบกิจกรรมด้วยนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้คะแนนกันนะคะ ในวันนี้นะเรามาเรียนในหน่วยที่ 4 เรื่องเส้นตั้งฉากและเส้นขนานกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูใบกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะ
ใบกิจกรรมแรกของเราเป็นใบกิจกรรมทบทวน สถานการณ์ปัญหาก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยใช้ ไม้โปรเทคเตอร์ คำสั่งที่ 1 ให้นักเรียนวัดขนาดมุมต่อไปนี้ เรามีกี่มุมบ้าง มี 1 มุม 2 มุม 3 มุมใช่ไหม เมื่อนักเรียนหาขนาดของมุมได้แล้วเนี่ย ให้นักเรียนเติมลงในช่องว่างนะ ครูอยากรู้ว่านักเรียนจะหามุมได้เท่าไหร่กันบ้าง ดูคำสั่งที่ 2 ให้นักเรียนสร้างมุมขนาดตามที่กำหนดให้ ครูมีขนาดของมุมที่กำหนดมาให้ก็คือ 30 องศา 150 องศา และ 280 องศานะ เรามาดูตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกันดีกว่า ครูมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเพื่อเป็นการไกด์นักเรียนว่านักเรียนอ่านแล้วเนี่ยนักเรียนจะพอนึกออกไหมว่าเราจะหามุมกันได้ยังไง ตัวการ์ตูนบอกว่าเมื่อเราวาดมุมเราวางจุดกึ่งกลางของโปรเทคเตอร์บนจุดยอดมุม จุดยอดมุมคือตรงไหนนะ เด็กๆเห็นไหม จากนั้นระบุตำแหน่ง0องศาไว้ที่แขนของมุมด้านใดด้านหนึ่ง เด็กๆลองทำดูนะว่าเราจะวาด มุม เราจะสร้างมุมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง 30 องศาเนี่ยมันจะเป็นยังไง 150 องศา 280 องศาเป็นยังไงบ้าง ครูอยากรู้ว่าพวกเราจะสร้างเหมือนกันไหมนะ อย่าลืมส่งรูปมาให้ครูดูด้วยนะ ใบกิจกรรมที่ 3 เป็นใบกิจกรรมตั้งฉากไหมนะ สถานการณ์ปัญหาของเราเส้นตัดในข้อใดเป็นเส้นตั้งฉาก นักเรียนจำเส้นตั้งฉากได้ไหมจากที่นักเรียนเคยเรียนในชั้นป .4 จากรูปครูมีรูปมาให้ 1 2 3 4 มี 4 รูปใช่ไหม คุณครูถามว่า รูปในข้อต่อไปเนี้ย ข้อใดเป็นเส้นตั้งฉาก เรามาดูคำสั่งให้นักเรียนตรวจสอบว่ารูปเส้นตัดในข้อใดเป็นเส้นตั้งฉาก พร้อมทั้งให้เหตุผล นักเรียนคิดว่ารูปไหนเป็นเส้นตั้งฉากให้นักเรียนตอบมาและอธิบายว่าเพราะอะไรด้วยนะ นี่ครูมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมาอีกแล้ว ตัวการ์ตูนตัวนี้บอกว่า เมื่อเส้นสองเส้นตัดกันแล้วเกิดมุมฉากเส้นสองเส้นนั้นเรียกว่าเส้นตั้งฉาก และครูมีรูปตัวอย่างของสัญลักษณ์ของมุมฉากมาให้ด้วย นักเรียนจะรู้ไหมว่า ในรูปสี่รูปนี้ รูปไหนจะเหมือนรูปที่ครูนำมาให้ดูด้วย ลองไปทำกันดูนะคะ ใบกิจกรรมที่2เป็นใบกิจกรรมโครงการสร้างถนน สถานการณ์ปัญหามีโครงการสร้างถนนผ่านโรงเรียนบ้านบึงเนียมบึงไข่นุ่นท่าหินดังนี้ คำสั่งที่1ให้นักเรียนสร้างถนนเพื่อเชื่อมสถานที่ต่างๆ โดยใช้เส้นตรง2เส้นให้ตัดกัน ซึ่งต้องมีเส้นใดเส้นหนึ่งผ่านโรงเรียนบ้านบึงเนียมบึงไข่นุ่นท่าหิน เรามาดูแผนที่ที่คุณครูสร้างมา ดู คำสั่งของครูให้ทำอะไรบ้าง คำสั่งของครูบอกว่าให้เราสร้างถนนเพื่อเชื่อม สถานที่ต่างๆ โดยใช้เส้นตรง2เส้นใช่ไหม โดยมี อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ ให้เส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยผ่านโรงเรียนบ้านบึงเนียมบึงไข่นุ่นท่าหิน ดูแผนที่ของเรา โรงเรียนอยู่ตรงไหน ตรงนี้คือโรงเรียนใช่ไหม โรงเรียนชี้ไปตรงไหน โรงเรียนอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหม นักเรียนลองวาดดูสิว่า เราจะได้เส้นตรง2เส้นที่ตัดกันและผ่านโรงเรียนด้วยเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง วาดเสร็จแล้วเรามาดูคำสั่งที่2ให้นักเรียนวัดขนาดของมุมที่เกิดขึ้น จากถนน2เส้นที่ตัดกันและบอกขนาดของมุม ดูจากที่เราวาดเส้นตรง2เส้นอยู่ในแผนที่แล้วใช่ไหม ครูก็จะให้เราวัดขนาดของมุม และบอกว่ามุมที่เราสร้างขึ้นจากเส้นตรง2เส้นเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้าง และเราก็เขียนอธิบายได้เลยนะว่า มีขนาดเท่าไหร่บ้าง ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะ เพราะว่ามันมีหลายสถานที่มากเลยใช่ไหม เราสามารถวาดตามแนวคิดของเราได้เลยนะ เรามาดูใบกิจกรรมที่4 เป็นใบกิจกรรมสร้างเส้นตั้งฉากได้ไหมนะ สถานการณ์ปัญหาที่1ของเราก็คือ กระดาษหรรษา ให้นักเรียนนำกระดาษมาพับตามคำสั่งดังนี้ นักเรียนไปเตรียมกระดาษมาเลยนะ คุณครูจะให้พับกระดาษนะ ค่ะ กระดาษเป็นแบบไหนก็ได้ ให้เราเลือกมาได้เลย เรามาดูคำสั่งกัน คำสั่งที่1 คุณครูให้นักเรียนพับกระดาษเพื่อให้เกิดรอยพับ2เส้นที่ตั้งฉากกัน แล้วติดลงในใบกิจกรรม คำสั่งของครูก็ง่ายๆเลยนะ แค่ให้พับกระดาษเพื่อให้เกิดรอยพับ2เส้น พับกระดาษเพื่อให้เกิดรอยพับ2เส้นที่ตั้งฉากกัน ถ้านักเรียนพับเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนติดลงในใบกิจกรรมในช่องว่างนี้ได้เลย คุณครูจะดูว่าพวกเราเนี่ยพับได้เส้นตั้งฉากกันไหม ต่อมาในสถานการณ์ปัญหาที่2 นักเรียนมีวิธีการสร้างเส้นตั้งฉากอย่างไร จากคำสั่งนะก็คืออันแรกเลยครูบอกว่าให้ลากเส้นผ่านจุด A จุด A อยู่ตรงไหน จุด A และจุด A ตรงนี้ และตั้งฉากกับเส้น A ตั้งฉากกับเส้น A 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 ก็คือตรงนี้ใช่ไหม นักเรียนลองวาดดูนะว่าลากเส้นผ่านจุด A แล้วเส้นนั้นน่ะตั้งฉาก แล้วมันจะเกิดการตั้งฉากกัน นักเรียนจะลากยังไงให้มันเกิดการตั้งฉากกัน ต่อมาคำสั่งที่2 คำสั่งที่2 คุณครูบอกว่าลากเส้นผ่านจุด B จุด B ตรงนี้ และตั้งฉากกับเส้น A เส้น A ของรูปนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม เราจะลากยังไงให้มันผ่านจุด B และตั้งฉากกับเส้น A ลองทำมานะ ทำอยู่ในใบกิจกรรมนี้แหละ เดี๋ยวครูจะดูว่าเราทำได้ไหม ต่อมาคำสั่งที่2 ให้นักเรียนสร้างเส้นตั้งฉากพร้อมทั้งบอกอุปกรณ์และวิธี โดยคำสั่งเหมือนคำสั่งที่เราแล้วมาเลยก็คือ อันดับแรกคุณครูจะให้ลากเส้นผ่านจุด A จุด A จุด A ตรงนี้ และตั้งฉากกับเส้น A นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมว่าเส้น A ตรงไหน เส้น A เส้น A อันนี้ก็คือเส้น A ใช่ไหม และข้อที่2 คุณครูบอกว่าลากเส้นผ่านจุด B จุด B และจุด B ตรงนี้ และตั้งฉากกับเส้น A เส้น A เส้น A ตรงเส้น A เส้น A นักเรียนแสดงว่าเราต้อง วาดกี่เส้น ในตรงนี้ในรูปนี้เราต้องวาด2เส้นใช่ไหม พอนักเรียนวาดเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนบอกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดเนี่ยนักเรียนใช้อุปกรณ์อะไรและวิธีการนักเรียนใช้วิธีการยังไงเพื่อที่จะรู้ว่ามันตั้งฉากกันจริงๆนักเรียนลองเขียนอธิบายให้ครูดูนะว่านักเรียนมีแนวคิดยังไงบ้าง